สวัสดีค่ะ มัจฉาถักโครเชต์ง่ายๆมาแล้วค่ะ วันนี้ช่วงมัจฉาสอนน้องนะคะ จะมาถักที่รองแก้วแบบนี้นะคะ ที่รองแก้วรูปหัวใจแบบนี้ค่ะ คลิปที่หนึ่งเราถักโซ่ไปแล้วนะคะ คลิปที่สองเราถักตัว X นะคะ คลิปนี้ที่คลิปที่สามเราจะมาถักตัว T กันนะคะ ทำเป็นรูปหัวใจแบบนี้ค่ะ ที่รองแก้วค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เราจะใช้ไหมพรมเหมือนเดิมนะคะ แล้วเข็มเบอร์ใหญ่เหมือนเดิมนะคะ เริ่มเลยค่ะ ทำโซ่ก่อนเลยนะคะ แล้วก็บิดค่ะ บิด แล้วก็มือจับไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ปลด ปลดออกค่ะ ปลดเข็มออก แล้วก็คว่ำมือค่ะ คว่ำมือ ควักลงไปที่ช่องเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ควักด้ายขึ้นมาค่ะ ควักด้ายขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยนิ้วโป้งค่ะ ด้ายก็จะลูดไปแบบนี้นะคะ เริ่มเลยค่ะ ถักโซ่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ เราจะถักแบบนี้ไป สามสิบสาม โซ่นะคะ ถักไป สามสิบสาม โซ่เลยค่ะ เมื่อเราถักโซ่มาได้ครบ สามสิบสาม โซ่แล้วนะคะ เราก็กลับมาค่ะ ทำ X เลยค่ะ กลับมาคล้องนะคะ คล้องที่โซ่ที่เราถักไปค่ะ คล้องที่โซ่ที่เราถักไปเมื่อกี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ทำ X เลยค่ะ ดึงขึ้นมา แล้วก็ทำ X ค่ะ รวบ นี่คือแถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่หนึ่งคือทำ X แล้วก็คล้องไปที่โซ่ค่ะ เราจะทำ X แบบนี้จนจบเลยนะคะ ถัก X แบบนี้ไปจนจบเลยค่ะ คล้องไปที่โซ่ แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ทำ X ค่ะ ทำ X ไปทุกโซ่เลยนะคะ จนจบเลยค่ะ จบแถวที่หนึ่งนะคะ คว้างลงไปที่โซ่แรกที่เราทำค่ะ แล้วก็ขึ้นมา แล้วก็รวบค่ะ คัดธรรมดาหรือ X จนจบแล้วนะคะ แถวต่อไปค่ะทำตัวทีเลย โซ่สองก่อนเลยนะคะ หนึ่ง แล้วก็สองโซ่สองแบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับค่ะ พลิกชิ้นงานกลับนะคะ พลิกชิ้นงานกลับมาแบบนี้นะคะแล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ตัวทีคือต้องพันหัวเข็มก่อนนะคะก่อนที่จะควัก พันหัวเข็มแบบนี้นะคะแล้วก็ควักลงไปค่ะ ที่ตรงช่อง ตรง X ที่เราทำนะคะ ช่องนี้ค่ะ ควักลงไปแล้วก็คล้องด้ายค่ะ ขึ้นมา ตัวทีจะมีสามเส้นในเข็มแล้วนะคะ แล้วก็คล้องด้ายค่ะ คล้องด้ายแล้วก็ดึงผ่านเลยค่ะ ทั้งสามเส้นเลยนะคะ ก็จะได้ตัวทีนะคะเป็นตัวที พันหัวเข็มก่อนนะคะก่อนจะควักพันหัวเข็มแบบนี้นะคะ ให้ในเข็มมีสองเส้นนะคะก่อนแล้วก็ควักลงไปค่ะ ควักลงไปตรงช่องนะคะ จะเป็นช่องๆนะคะเนี่ยแบบนี้ค่ะ ควักลงไปเลยแล้วก็ คล้องด้ายขึ้นมาค่ะ พอคล้องด้ายขึ้นมาแบบนี้นะคะมันจะมีสามเส้นในเข็มนะคะ รวบเลยนะคะพันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็รวบทั้งสามเส้นเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะทำตัวทีแบบนี้ทุกหลักเลยนะคะ ทุกหลักแบบนี้นะคะลงทุกหลักเลยนะคะเนี่ย ลงทุกหลักเลยค่ะ จนจบเลยนะคะ เราได้ตัวทีสองหลักแล้วนะคะ พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็ควักลงไปที่ช่องหลักเลยค่ะ ช่องหลักเลยจะเป็นช่องๆนะคะเราควักลงไปเลยค่ะ ควักลงไปแล้วก็ควักด้ายข้างหลังมาค่ะขึ้นมา มีสามนะคะรวบหมดเลยค่ะพันหัวเข็มอีกรอบนึงแล้วก็ดึงผ่านทั้งสามเลยค่ะ แบบนี้นะคะ พันหัวเข็ม แล้วก็ควักลงไปที่ช่องค่ะ ช่อง X ที่เราทำไว้นะคะ แล้วก็ควักด้ายข้างหลังขึ้นมาแบบนี้นะคะ ขึ้นมาแล้วเราก็พันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดึงผ่านทั้งสามเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือตัว T นะคะ ตัว T เราจะทำแบบนี้ยาวไปเลยค่ะจนจบเลยนะคะ เราทำตัว T มาจนถึงสุดท้ายแล้วนะคะหลังนี้คือหลักสุดท้ายนะคะพันหัวเข็ม แล้วก็ควักลงไปที่หลักสุดท้ายเลยค่ะ แล้วก็ ขึ้นมา รวบเลยค่ะ เมื่อเราทำถึงหลักสุดท้ายแล้วเรานับดูมันจะได้สามสิบสองหลักพอดีเลยนะคะ รวมทั้งโซ่รวมทั้งโซ่ที่เราขึ้นด้วยนะคะนับนับเลยนะคะ นับหมดเลยจะได้สามสิบสองหลักพอดีนะคะ จบแถวที่สองนะคะขึ้นแถวที่สามค่ะโซ่สองเหมือนเดิม แล้วก็พลิกงานกลับค่ะ พลิกงานกลับ แบบนี้นะคะ พลิกงานกลับแล้วก็พันหัวเข็มทำตัวทีเหมือนเดิมค่ะ ลงไปที่ช่องนะคะ ขึ้นมา แล้วก็รวบเลยค่ะ รวบ แล้วก็พันหัวเข็ม คว้างลงไปที่ช่องเหมือนเดิม ขึ้นมา แล้วก็รวบเหมือนเดิมค่ะ เราทำตัวทีสองหลักตรงนี้นะคะรวมทั้งโซ่ด้วยก็เป็นสามหลักนะคะ เมื่อเราทำได้สองหลักแล้วเราจะทำช่องโป่งนะคะ เราจะทำช่องโป่ง โซ่สองค่ะ โซ่สอง โซ่สองนะคะ ตรงนี้นะคะหัวหลักที่หนึ่งหัวหลักที่สองเราจะลงหัวหลักที่สามตรงนี้นะคะหัวหลักที่สามตรงนี้ ก่อนลงก็พันหัวเข็มก่อนนะคะพันหัวเข็ม แล้วก็ควักลงไปที่หลักที่สามเลยค่ะ แล้วก็ทำตัวทีค่ะขึ้นมานะคะ ขึ้นมามีสามเหมือนเดิมนะคะแล้วก็รวบเลยค่ะ รวบ นี่คือช่องโป่งนะคะ เราจะทำช่องโป่งอย่างนี้ไปเก้าช่องนะคะ โซ่สอง โซ่สองแล้วก็นับข้ามไปสองหลักนะคะหลักที่หนึ่งหัวหลักที่หนึ่งหัวหลักที่สองลงหัวหลักที่สามนะคะตรงนี้ค่ะ ก่อนลงเราก็พันหัวเข็มก่อนนะคะพันหัวเข็ม แล้วก็ลงไปค่ะ ลงไปแล้วก็คล้องด้ายขึ้นมาค่ะ คล้องด้ายขึ้นมา แล้วก็รวบทั้งสามเส้นเลยนะคะในเข็มนะคะ รวบเลยค่ะ รวบเลยทั้งสามเส้นนะคะ ก็จะออกมาเป็นช่องโป่งแบบนี้นะคะ เราจะทำช่องโป่งแบบนี้เก้าช่องเลยนะคะ โซ่สอง แล้วก็พันหัวเข็มก่อนนะคะ ข้ามไปสองหลักไปลงหลักที่สามนะคะ แล้วก็ขึ้นมา แล้วก็รวบทั้งสามเส้นเลยค่ะ จะได้ออกมาเป็นช่องโปร่งแบบนี้นะคะ เมื่อได้เก้าช่องแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงจบเหลือสองหลักสุดท้ายนะคะ ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ พันหัวเข็มค่ะ ลงไปที่หัวหลักเลยนะคะ ตรงข้างๆเราจะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ รวบเลยค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มลงไปที่หลักสุดท้ายค่ะ หลักสุดท้ายดึงขึ้นมา แล้วก็รวบเหมือนกันค่ะ จบแถวที่สามนะคะ ขึ้นแถวที่สี่เลยค่ะ โซ่สองเหมือนเดิม หนึ่ง สอง แล้วก็พลิกงานกลับเหมือนเดิมค่ะ พลิกงานกลับ แบบนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ลงไปนี่ ที่ช่องหลักเลยค่ะ ขึ้นมาแล้วก็รวบค่ะ แล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ พันหัวเข็มลงไปที่หัวหลักเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นมา แล้วก็รวบเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราทำตรงนี้เสร็จนะคะ เราก็ทำช่องโป่งนะคะ ช่องโป่งแบบนี้ค่ะ โซ่สอง แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ลงไปที่หลักเลยนะคะ ตรงหลักค่ะ ตรงช่องที่มันเป็นหลักนะคะ แล้วก็ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมาแล้วรวบค่ะ รวบ ก็จะได้เป็นช่องโป่งแบบนี้นะคะ แถวที่สี่เราจะทำช่องโป่งแบบนี้สี่ สี่ช่องนะคะ ได้หนึ่งช่องแล้ว โซ่สองค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มลงไปที่หัวหลักค่ะ หัวหลักดึงขึ้นมา แล้วก็รวบค่ะ ตัวทีนั่นเอง แล้วก็โซ่สอง พันหัวเข็มลงไปที่หัวหลักค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็รวบเหมือนเดิมค่ะ ตัวที ได้สามช่องโป่งแล้วนะคะ อีกช่องโป่งหนึ่งค่ะ โซ่สอง แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ลงไปที่หัวหลัก ดึงขึ้นมา แล้วก็รวบเหมือนเดิมค่ะ เราได้ทั้งหมดสี่ช่องโปร่งแล้วนะคะ ตรงนี้เราจะทำช่องทึบค่ะ เริ่มทำรูปหัวใจนะคะ ตรงช่องโป่งตรงนี้เราจะทำช่องทึบก็พันหัวเข็มเลยค่ะ พันหัวเข็มทำตัวทีสองครั้งนะคะ ในช่องนี้ ลงไปในช่องเลยค่ะ ขึ้นมา แล้วก็รวบค่ะ ครั้งที่หนึ่ง พันหัวเข็มลงไปนะคะ ในช่อง ขึ้นมา ครั้งที่สอง ตัวทีสองครั้งนะคะ ในช่อง พันหัวเข็ม ครั้งนี้ลงไปที่หัวหลักนะคะ แล้วก็ขึ้นมา แล้วก็รวบเหมือนเดิมค่ะ ตัวที ตรงนี้ก็จะเป็นช่องทึบนะคะ แล้วก็ทำช่องโป่งไปสี่ช่องค่ะ ฝั่งนี้ก็ช่องโป่งสี่ช่องเหมือนกัน โซ่สองนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ลงไปที่หัวหลักเลยค่ะ ทำช่องโป่งแบบนี้นะคะ แล้วก็รวบค่ะ ทำไปสี่ช่องค่ะ โซ่สองพันหัวเข็ม แล้วก็ลงไปที่หัวหลัก แล้วก็รวบ แล้วก็โซ่สอง พันหัวเข็มลงไปที่หัวหลักค่ะ แล้วก็ขึ้นมา แล้วก็รวบเหมือนเดิมค่ะ ทำตัวที แล้วก็ช่องโป่งช่องสุดท้ายค่ะ โซ่สอง แล้วก็พันหัวเข็มลงไปที่หัวหลักค่ะ ขึ้นมา แล้วก็รวบค่ะ เหลือสองหลักสุดท้ายนะคะ พันหัวเข็มลงไปเลยค่ะ ที่หัวหลัก แล้วก็ขึ้นมา แล้วก็รวบค่ะ แล้วหลักสุดท้ายเลยค่ะ พันหัวเข็มลงไปหลักสุดท้ายเลย ขึ้นมา แล้วก็รวบค่ะ แถวที่สี่ค่ะ ขึ้นแถวที่ห้าเลยนะคะ โซ่สองเหมือนเดิม โซ่สองแล้วก็พลิกงานกลับเหมือนเดิมค่ะ พลิกงานกลับ แล้วก็ทำสองหลักตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ตัวที พันหัวเข็มลงไปนะคะ หลักที่หนึ่ง พันหัวเข็มตัวทีหลักที่สอง เมื่อได้ตัวทีสองหลักตรงนี้แล้วนะคะก็โซ่สองทำช่องโป่งเลยค่ะ โซ่สอง พันหัวเข็มแล้วก็ลงไปที่หัวหลักนะคะ ช่องโป่งตรงนี้ แถวที่ห้าเราจะทำช่องโป่งสามช่องนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ได้ช่องโป่งหนึ่งช่องแล้วนะคะเราจะทำช่องโป่งสามช่องนะคะ โซ่สองแล้วก็พันหัวเข็มค่ะ พันหัวเข็มลงไปที่หลักนะคะ ขึ้นมา แล้วก็รวบค่ะตัวที โซ่สองแล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ลงไปที่หัวหลัก แล้วก็รวบค่ะ เมื่อเราได้ช่องโป่งสามช่องแบบนี้แล้วนะคะตรงนี้เราจะทำช่องทึบนะคะ ทำช่องทึบค่ะช่องทึบก็พันหัวเข็มนะคะ ลงไปในช่องเลยค่ะสองครั้ง ตัวทีสองครั้งนะคะแล้วก็รวบ แล้วก็พันหัวเข็มลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะในช่อง แล้วก็รวบ เมื่อได้ตัวทีสองครั้งในช่องแล้วนะคะเราก็พันหัวเข็มลงที่หลักค่ะ ลงที่หลักเลย ขึ้นมานะคะแล้วก็รวบ ตรงหัวหลักตรงนี้เราก็จะทำ ตัวทีหมดเลยนะคะ พันหัวเข็มลงไปเลยค่ะตรง หัวหลักเลย ขึ้นมาแล้วก็รวบ พันหัวเข็มแล้วก็ลงไป ขึ้นมาแล้วก็รวบทำตัวทีทั้งหมดเลยค่ะ พันหัวเข็มลงไป ขึ้นมาแล้วก็รวบนะคะ ช่องนี้เราก็จะทำช่องทึบเหมือนตรงนี้นะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ลงไปสองครั้งค่ะ ตัวทีตัวที่หนึ่ง พันหัวเข็มลงไปตัวทีตัวที่สอง เมื่อได้สองหลักในช่องแล้วนะคะก็พันหัวเข็มแล้วก็ลงไปที่ หัวหลักเลยค่ะ ขึ้นมาแล้วก็รวบค่ะ เราก็จะได้ช่องทึบสามช่องนะคะ แล้วก็ทำช่องโป่งสามช่องตรงนี้ค่ะ โซ่สองพันหัวเข็มแล้วก็ลงไปที่หลักค่ะ ขึ้นมาแล้วก็รวบค่ะ แล้วก็โซ่สอง พันหัวเข็มลงไปที่หลักค่ะ ขึ้นมาแล้วก็รวบค่ะ แล้วก็โซ่สอง พันหัวเข็มลงไปที่หลักค่ะ แล้วก็รวบ แล้วเหลือสองหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะพันหัวเข็มตามตัวทีเลยค่ะทั้งสองหลัก ขึ้นมาแล้วก็รวบค่ะตัวที พันหัวเข็มแล้วก็หลักสุดท้ายค่ะ ขึ้นมา แล้วก็รวบค่ะ จบแถวที่ห้าแล้วนะคะ จบแถวที่ห้านะคะเวลาหมดแล้ว ต่อคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชม ชมแล้วถูกใจได้ประโยชน์อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ